ถ้าคุณกำลังอยู่ในสถานะความสัมพันธ์ที่ตัวคุณเองกำลังสับสน รักได้ คุยได้ พบเจอกันได้ แต่ทำไมเขาถึงไม่ให้สถานะคุณ เพราะอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำทำนายจากไพ่กันนะ ถ้าหัวข้อเรื่องนี้ตรงกับคุณเราไปกันต่อเลยนะคะ รักได้ คุยได้ เจอได้ แต่กลับไม่ให้สถานะคุณเพราะอะไร เรามาดูตัวตนของเขากันก่อนนะคะ ได้ไพ่เจ็ดดาบ ความหวาดระแวง ความไม่ไว้วางใจ การหลบซ่อน การไม่เปิดเผยตัวตนที่แท้จริง การมีลับลมคมในนะ ได้ไพ่ควีนเหรียญ ได้ไพ่เจ็ดดาบ ได้ไพ่สี่ดาบ และได้ไพ่แห่งแมน นิ่งมาก เงียบมาก จากคนคนนี้นะ เขาเป็นคนที่ ถ้าในเรื่องของความรักเนี่ย คนคนนี้เป็นคนที่มีความรักมาตลอด นะคะ เขามีคนเข้าหาเขาตลอด แต่ในเรื่องความรักเขาเนี่ย ไม่ว่าเขาจะมีคนเข้ามากี่คน หรือเขาคบหาคนมากี่คนก็ตาม เขาไม่เคยประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก เพราะอะไร เพราะตัวเขาเองนี่แหละ นะคะ เพราะตัวเขาเองเลย คนคนนี้เป็นคนที่ดูยาก เป็นคนที่อ่านยาก เป็นคนที่เดาใจเดาความรู้สึกเขายากมาก ใครที่หลงเข้าไปอยู่ในวังวนความสัมพันธ์กับเขาเนี่ย ต้องบอกเลยว่าสุดท้ายแล้ว คนคนนั้นอาจจะต้องตัดใจ เดินออกมาเอง นะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่รักตัวเองมากกว่าที่เขาจะรักคนอื่น เขาไม่พร้อมที่จะให้สถานะความสัมพันธ์ที่ชัดเจนกับใครทั้งสิ้น เขา ชอบที่จะอยู่กับตัวเองมากกว่านะ พูดง่ายๆว่าคนคนนี้เป็นคนที่ชอบเก็บตัวนะ เป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดเผยความรู้สึกตัวเองเท่าที่ควรด้วยนะคะ คุณเป็นคนที่รักเขา นะคะเรียกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณจะเป็นฝ่ายทุ่มเทความรู้สึกทั้งหมดให้กับเขา เป็นฝ่ายทุ่มเทความรักความชัดเจนให้กับเขา แล้วถ้าถามว่าเขารู้ไหมว่าคุณต้องการสถานะต้องการความชัดเจน นะว่าสรุปแล้วเนี่ยการคบกันเนี่ยคุณอยู่ในสถานะอะไร เขาคบคุณในสถานะอะไรนะคะ ถ้าดูจากไพ่ห้าใบแล้วเนี่ยเขาคบคุณเอาไว้แค่เป็นเพื่อนแก้เหงา นะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า แล้วความสัมพันธ์คุณกับเขาจะเป็นยังไงต่อไป ไพ่ห้าไม้คุณจะมีแต่คำถามอยู่ในใจคุณตลอดเวลาคุณจะมีแต่ความสับสนอยู่ในใจคุณตลอดเวลาตัวคุณถ้าคุณไม่มีเขาคุณก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะคุณก็อยู่ได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะมีความแตกต่างกันด้วยวัยด้วยอายุ นะหรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณกับเขาหนักคบหากันมาได้ระยะหนึ่งแล้วนะไม่ใช่ว่าเพิ่งคบกันนะคะแต่เขาก็ไม่เคยให้สถานะกับคุณเลยนะคะการหันหลังและการมองไปข้างหน้าของเขาเขายังไม่หยุดที่จะไปต่อของเขาเรื่อยๆยังไม่หยุดที่จะทำความรู้จักคนไปเรื่อยๆแต่ในขณะเดียวกันเขาก็เหมือนเลี้ยงคุณเอาไว้ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ ก็คือเหมือนกับก็ยังไม่ปล่อยไปอ่ะก็ยังเอาคุณไว้ในความสัมพันธ์นะแต่ในขณะเดียวกันเขาก็ไม่ได้มาสนใจนะคะไม่ได้มาสนใจไม่ได้มาห่วงใยไม่ได้มาดูแล take care คุณเลย นะ บางครั้งเขาก็เหมือนจะจริงใจ บางครั้งเขาก็หายบางครั้งเขาก็นิ่งเงียบไปเลย การพบเจอกันการคุยกันนะคะการมาหากันมันก็จะเป็นแค่แบบว่าช่วงระยะสั้นๆนะคะพอได้พบเจอกันได้คุยกันแล้วสุดท้ายก็เขาก็ไปต่อเขาก็หายไปอีกนะคือความสัมพันธ์มันจะวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลา เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะแล้ว เขาคิดที่จะให้สถานะคุณบ้างหรือไม่เขามีความเข้าใจและเห็นใจคุณบ้างหรือไม่กับความจริงใจที่คุณให้กับเขาเนี่ย ตัวเขาเองเขาก็ยังไม่รู้ตัวเขาเองเลยนะว่าเขาต้องการอะไรกันแน่ นะเขาอยากจะได้ความรักแบบไหนเขาอยากจะได้คู่แบบไหนตัวเขาเองเขาก็ยังไม่รู้ตัวเองนะดูเหมือนเขาจะคุยของเขาไปเรื่อยๆอ่ะนะเนี่ย ไพ่เจ็ดถ้วยนะคะเขามีคนคุยเยอะนะมีคนในสต็อกเขาเยอะนะคะคุยไปเรื่อยเปื่อยของเขานะแต่ถามว่าคุยแล้วเนี่ย เขาคิดว่าคนไหนคือคนที่ใช่หรือเขาคิดว่า คนที่ใช่สำหรับเขาเป็นแบบไหนความรักที่ใช่สำหรับเขาเป็นแบบไหนเขาเองเขาก็ยังไม่รู้ตัวเองด้วยเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาในตอนนี้ถ้าคุณไปคาดหวัง นะคุณจะผิดหวังเสียใจ นะคะ เขาถ้าจะคบเขาต่อเนี่ยก็คือเราก็ต้องดูแลจิตใจตัวเองด้วยต้องรักตัวเองให้เป็นด้วยยิ่งคุณทุ่มเทให้กับเขามากเท่าไหร่ทุ่มเทความรู้สึกให้กับเขามากเท่าไหร่คุณก็จะมีแต่ความเจ็บปวดเสียใจมากขึ้นเท่านั้นนะคนคนนี้เขายังเป็นคนที่ยังเอาแน่เอานอนกับความคิดเขาไม่ได้นะตัวเขาเองเขาก็ยังไม่รู้ใจเขาเหมือนกันนะว่าเขาต้องการคนรักแบบไหนนะคะ ดูเหมือนเขาเป็นคนที่มีอารมณ์ค่อนข้างอ่อนไหวมากๆเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่า แล้วความสัมพันธ์นี้นะจะจบลงแบบใด ควีนดาบ Chariot คิงเหรียญ สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์นี้จะจบลงแบบใด ควีนถ้วย สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์นี้จะจบลงแบบใด จบลงด้วยการที่ตัวคุณเองนี่แหละจะต้องเป็นฝ่ายตัดสินใจเองเพราะเขาจะไม่ได้ตัดสินใจอะไรในความสัมพันธ์นี้อยู่แล้ว นะไพ่ ของการหันหันหน้าไปทางอื่นนะคะเขาก็ยังไปของเขาเรื่อยๆนะถ้าถามว่าในเวลานี้ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะมันใช่ความรักไหมถ้าดูจากไพ่แล้วเนี่ยเขายังไม่ได้มีความรักให้กับคุณเขายังรักตัวเขาเองอยู่ เขายังอยากที่จะไปต่อเรื่อยๆของเขาอยู่ นะ ต้องบอกเลยนะว่าอนาคตเขาอยู่ตรงไหนเขายังไม่รู้เลย เพราะว่าถ้าคุณจะเอาเอานะเอาอนาคตคุณไปฝากกับเขาเนี่ย มันไม่มีทางไปนะคะมันมองไม่เห็นทาง มันจะมีแต่การรอคอย นะคะมีแต่อารมณ์ของคุณนี่แหละความรู้สึกของคุณนี่แหละที่มันอ่อนไหวไปเรื่อยๆคิดมากไปเรื่อยๆรอคอยไปเรื่อยๆแต่เขาเองเขาก็ยังนิ่งอยู่ นะคะเพราะฉะนั้นในบทสรุปความสัมพันธ์ครั้งนี้ การตัดสินใจจะขึ้นอยู่กับตัวคุณเป็นคนตัดสินใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้ว่าคุณจะไปต่อกับความสัมพันธ์ที่มองไม่เห็นอนาคตแบบนี้หรือไม่นะ ไพ่พระพิฆเนศอยากจะบอกอะไรกับคุณ ไพ่ชุดนี้อยากจะบอกอะไรกับคุณ ได้ไพ่ Judgment นะคะ ได้ไพ่ เด็กเหรียญ แล้วก็ได้ไพ่สามถ้วยนะคะ ความสัมพันธ์ที่เขาอาจจะไม่ได้คบคุณแค่คนเดียวนะคะความสัมพันธ์ที่มันมีในเรื่องของบุคคลอื่นเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์นี้ด้วย นะไพ่ Judgment ก็บ่งบอกว่าการมาพบเจอระหว่างคุณกับเขาเนี่ยเป็นคู่กรรมนะคะเป็นคู่กรรมหรือเป็นเวรกรรมที่คุณอาจจะต้องเป็นฝ่ายชดใช้ให้กับเขาเพราะว่าในความสัมพันธ์นี้เขาเป็นคนที่ทำให้คุณมีแต่ความทุกข์ใจนะถ้าคุณจะถามหาสถานะความสัมพันธ์นี้บอกเลยว่าไม่มีค่ะ ถ้าคุณจะรอคอยให้เขามีความชัดเจนกับคุณ ก็ยังไม่มีเช่นกัน นะเพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องกลับมารักตัวเองกลับมาดูแลจิตใจตัวคุณเองนะ อันนี้ก็คือคำทำนายสำหรับคุณที่เข้ามาดู คลิปนี้นะคะโอกาสคุณยังมีนะคะแค่กลับมารักตัวเองแค่นั้นเองนะคะไพ่ท้ายกองได้ไพ่ Empress คุณเป็นคนที่ดูดีเป็นคนที่ดูสวยและเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์ คุณเป็นคนที่จิตใจดีคุณเป็นคนที่มีเมตตาและคุณเป็นคนที่โอบอ้อมอารี คุณดูแลเอาใจใส่เขาดีมากๆนะคะ แต่ในขณะที่เขาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะให้สถานะอะไรกับเรานะ ก็ขอให้คุณได้เจอคนที่ดีได้เจอรักที่ใช่นะคะ